คุณคิดว่ามีหมู่บ้านแบบไหนที่แปลกที่สุดในโลก บ้านที่สร้างอยู่ระหว่างหินยักษ์ หมู่บ้านที่ทุกอย่างเป็นสีม่วง หรือเมืองที่อากาศหนาวจนทุกอย่างกลายเป็นน้ำแข็ง วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับสิบชุมชนสุดประหลาดที่มีอยู่จริงบนโลกใบนี้ จาลูซีเป็นหนึ่งในสลัมที่ใหญ่ที่สุดของเฮติ โดดเด่นด้วยบ้านเรือนที่ถูกทาสีสันสดใส แต่ภายใต้ความมีชีวิตชีวานี้ ซ่อนปัญหาการใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความท้าทาย จาลูซีตั้งอยู่ในเมืองพอโตแปรง ชุมชนนี้เต็มไปด้วยบ้านที่สร้างติดกันแน่นขนาด ขนาดที่ว่าเดินชนกันได้ โดยไม่ต้องเอื้อมมือ บ้านเหล่านี้ส่วนใหญ่ทำจากวัสดุชั่วคราว และแน่นอนว่าไม่มีการวางแผนผังเมือง ถนนสายหลักแคบและสูงชันจนแทบไม่มีรถเข้าไปถึง และที่หนักกว่านั้นคือ การขาดแคลนระบบน้ำสะอาดและสุขาภิบาลที่ดี แม้ว่าจะดูเป็นสถานที่ที่มีชีวิตชีวา แต่การใช้ชีวิตที่นี่เต็มไปด้วยความยากลำบาก และถือเป็นหนึ่งในตัวอย่างของปัญหาสังคมเมือง ที่ท้าทายที่สุดของโลก ถ้าคุณคิดว่าห้องพักขนาด สามสิบ ตารางเมตรในเมืองใหญ่เล็กเกินไป ลองจินตนาการดูว่าต้องใช้ชีวิตในห้องที่เล็กกว่านั้นถึง ห้า เท่า และนี่คือเขตโฮมในฮ่องกง ที่นี่คุณจะพบกับที่อยู่อาศัยที่เล็กจนแทบจะเป็นกรงจริงๆ ด้วยค่าครองชีพที่สูงลิ่วในฮ่องกง ทำให้หลายคนไม่มีทางเลือก นอกจากต้องอาศัยในห้องขนาดเพียงไม่กี่ตารางเมตร ห้องเล็กๆที่เรียกว่าบ้านกรงนี้ มักจะมีขนาดเพียงพอให้วางเตียงเดี่ยวได้หนึ่งเตียง และอาจมีพื้นที่เหลือสำหรับเก็บของเล็กน้อยเท่านั้น ที่นี่ความเป็นส่วนตัวแทบไม่มี เพราะห้องหนึ่งหลังอาจถูกแบ่งให้คนหลายคนเช่าอยู่ร่วมกัน บางคนต้องใช้พื้นที่เดียวกันสำหรับกิน นอน และทำงาน แม้จะฟังดูเหลือเชื่อ แต่สำหรับผู้มีรายได้น้อยในฮ่องกง บ้านกรงเหล่านี้คือทางเลือกสุดท้ายที่พอจะจ่ายไหว ที่นี่ไม่ใช่ฉากจากนิยายไซไฟ แต่เป็น Purple Island ในเกาหลีใต้ เกาะที่ทุกอย่างถูกเปลี่ยนเป็นสีม่วง ตั้งแต่บ้านเรือน ถนน สะพาน ไปจนถึงเสื้อผ้าของผู้คน Purple Island เกิดขึ้นจากโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวของรัฐบาลเกาหลีใต้ โดยได้รับแรงบันดาลใจจากดอกไม้สีม่วง ที่ขึ้นอยู่ทั่วพื้นที่ ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า เป็นต้นมา เกาะแห่งนี้จึงถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นดินแดนสีม่วงที่แท้จริง แม้แต่นักท่องเที่ยวที่มาเยือนก็ต้องแต่งตัวให้เข้ากับธีมสีม่วงด้วย ที่นี่ไม่ใช่แค่สวยแปลกตา แต่ยังเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวสายคอนเทนต์ ที่ต้องการภาพถ่ายไม่ซ้ำใคร แต่คำถามคือคุณจะอยู่ได้ไหมถ้าทุกสิ่งรอบตัวเป็นสีม่วง หลายคนฝันอยากมีบ้านสวยๆเอาไว้สักหลัง แต่ถ้าบ้านของคุณไม่ได้อยู่บนพื้นดินล่ะ และนี่คือ Kingfisher Tower Penthouse คฤหาสน์ลอยฟ้าแห่งบังกาลอที่ประเทศอินเดีย มันถูกสร้างบนยอดตึกระฟ้าสูงกว่า สี่ร้อย ฟุต คฤหาสน์หลังนี้เป็นของมหาเศรษฐีชาวอินเดียที่ต้องการบ้านที่ไม่เหมือนใคร และแน่นอนว่ามันไม่ใช่เพนท์เฮาส์ธรรมดา เพราะนอกจากจะมีพื้นที่กว่า สี่หมื่น ตารางฟุตแล้ว ยังมีสระว่ายน้ำส่วนตัว เฮลิปอร์ต และลิฟต์ส่วนตัวอีกด้วย ด้วยมูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท คฤหาสน์ลอยฟ้าแห่งนี้ให้วิวเมืองแบบ สามร้อยหกสิบ องศา แต่คำถามคือ คุณจะอยู่ได้หรือเปล่าถ้าต้องตื่นขึ้นมาบนตึกสูงขนาดนี้ทุกวัน สถานที่แห่งนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการหลีกหนีจากความวุ่นวายในเมืองใหญ่ Everyday Island House เป็นบ้านที่ขึ้นชื่อว่าโดดเดี่ยวที่สุดในโลก ตั้งอยู่บนเกาะเล็กๆ นอกชายฝั่งไอร์แลนด์ บ้านหลังนี้ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ และเป็นสิ่งปลูกสร้างเพียงหนึ่งเดียวบนเกาะ ไม่มีเพื่อนบ้าน ไม่มีร้านค้า และไม่มีสัญญาณมือถือ ผู้คนไม่ได้อาศัยอยู่ที่นี่เป็นประจำ แม้ว่าจะอยู่ห่างไกลจากความเจริญ แต่บ้านหลังนี้ก็มีระบบเก็บน้ำฝนสำหรับใช้เป็นแหล่งน้ำ และมีพลังงานสำหรับซาวน่า ปัจจุบันใช้เป็นที่พักของกลุ่มนักล่าสัตว์ท้องถิ่นที่เดินทางมาที่เกาะตามฤดูกาล ถ้าคุณกำลังมองหาบ้านที่แข็งแกร่งจนไม่ต้องกลัวพายุ บ้านหลังนี้อาจเป็นคำตอบ House Between Rock ตั้งอยู่ที่ฝรั่งเศส และมันไม่ได้มีแค่กำแพงธรรมดา แต่มันถูกขนาบข้างด้วยหินแกรนิตขนาดมหึมาสองก้อน บ้านหลังนี้ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด โดยเจ้าของต้องการบ้านพักตากอากาศที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร และแน่นอนว่ามันกลายเป็นจุดสนใจของผู้คนจำนวนมาก ถึงแม้ว่าจะดูเหมือนบ้านในเทพนิยาย แต่ข้างในก็มีการออกแบบเหมือนบ้านปกติ มีห้องนั่งเล่น ห้องครัวและพื้นที่อยู่อาศัยครบครัน แม้ว่าจะกลายเป็นสถานที่ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมาก แต่ปัจจุบันบ้านหลังนี้เป็นทรัพย์สินส่วนตัวของครอบครัวหนึ่ง และไม่ได้เปิดให้บุคคลภายนอกเข้าชม ยาคุตเป็นเมืองในรัสเซียที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่หนาวที่สุดในโลก อุณหภูมิสามารถลดลงถึงลบสี่สิบเก้าองศาเซลเซียส หรือแม้แต่ต่ำกว่านั้นในช่วงฤดูหนาว เมืองนี้ตั้งอยู่ในภูมิภาคไซบีเรียตะวันออก ทุกสิ่งทุกอย่างต้องถูกออกแบบมาให้ทนต่อความเย็นสุดขั้ว แม้แต่ดินก็เป็นแบบเพอร์มาฟรอสต์หรือดินเยือกแข็งถาวร ซึ่งทำให้การก่อสร้างอาคารเป็นเรื่องท้าทายอย่างมาก ชาวยาคุตต้องสวมเสื้อผ้าหลายชั้นเพื่อกันหนาว และใช้เครื่องทำความร้อนที่ทรงพลังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อากาศที่เย็นจะสามารถทำให้ลมหายใจกลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งได้ในทันที แม้สภาพอากาศจะโหดร้าย แต่เมืองนี้ก็ยังเป็นบ้านของผู้คนหลายแสนคน ที่สามารถปรับตัวให้เข้ากับความหนาวเย็นตลอดทั้งปี เกาะที่นี่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติ แต่ถูกสร้างขึ้นมาจากพืชโทโทราบนทะเลสาบติติกา หนึ่งในทะเลสาบที่สูงที่สุดในโลก หมู่เกาะอูรอสเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของชุมชนพื้นเมือง ที่ดำรงชีวิตบนเกาะลอยน้ำเหล่านี้มานานนับร้อยปี บ้านที่อยู่อาศัยและแม้แต่เรือ ทุกอย่างถูกสร้างจากพืชโทโทรา ซึ่งเป็นวัสดุหลักของชาวอูรอส อย่างไรก็ตามโครงสร้างของเกาะเหล่านี้ ต้องได้รับการซ่อมแซมอย่างสม่ำเสมอ เพราะวัสดุธรรมชาติจะย่อยสลายไปตามเวลา ทุกวันนี้ หมู่เกาะอูรอสไม่ได้เป็นเพียงที่อยู่อาศัยของคนในชุมชน แต่ยังกลายเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสวิถีชีวิตดั้งเดิมบนเกาะลอยน้ำแห่งนี้ กาเบจซิตี้เป็นย่านที่ประชากรส่วนใหญ่ทำงานเกี่ยวกับขยะ ตั้งแต่การเก็บ คัดแยก ไปจนถึงรีไซเคิล ขยะจำนวนมหาศาลจากกรุงไคโรถูกส่งมาที่นี่ทุกวัน และชาวเมืองสามารถรีไซเคิลได้มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของขยะทั้งหมด ซึ่งถือเป็นอัตราที่สูงกว่าหลายเมืองใหญ่ทั่วโลก ชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นซาบาลีน กลุ่มชนที่สืบทอดอาชีพจัดการขยะมาหลายชั่วอายุคน ภายในเมืองเต็มไปด้วยกองขยะที่กองสูงจนกลายเป็นภาพที่คุ้นตา แม้ว่าสภาพแวดล้อมจะไม่สะอาด และเต็มไปด้วยกลิ่นไม่พึงประสงค์ แต่สำหรับชาวเมือง ที่นี่คือแหล่งทำมาหากิน และเป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมรีไซเคิลที่มีประสิทธิภาพ แม้จะต้องใช้ชีวิตท่ามกลางขยะ แต่ชุมชนนี้กลับมีระบบการคัดแยกที่มีประสิทธิภาพสูง และยังคงเป็นฟันเฟืองสำคัญในระบบจัดการขยะของอียิปต์ เมืองที่ดูเหมือนจะไม่น่าอยู่แห่งนี้ กลับมีบทบาทสำคัญในการลดปริมาณขยะ และสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับผู้ที่อาศัยอยู่ที่นี่ กลางทะเลแคริบเบียนของโคลัมเบีย มีเกาะเล็กๆที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดในโลก ซานตาครูซเดนอิสโลเต้ เกาะขนาดเพียง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง ตารางกิโลเมตร แต่มีประชากรมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย คนอาศัยอยู่ บ้านเรือนถูกสร้างติดกันแน่นจนไม่มีพื้นที่ว่าง ถนนแคบและมีเพียงไม่กี่จุดที่สามารถเดินสวนกันได้ พื้นที่ของเกาะไม่สามารถขยายเพิ่มได้ ทำให้การใช้พื้นที่เป็นไปอย่างจำกัด ไม่มีโรงพยาบาล ไม่มีระบบบำบัดน้ำเสีย และไม่มีแหล่งน้ำจืด น้ำและทรัพยากรสำคัญต้องนำเข้าจากแผ่นดินใหญ่ทั้งหมด แม้ว่าชีวิตบนเกาะจะเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่ชุมชนที่นี่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันมาก ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมง และการท่องเที่ยวเพื่อเลี้ยงชีพ ปัจจุบันซานตาครูซเดนอิสโลเต้กลายเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ได้รับความสนใจ จากผู้ที่ต้องการเห็นวิถีชีวิตของผู้คนที่ใช้ชีวิตบนพื้นที่ที่จำกัดที่สุดแห่งหนึ่งของโลก โลกนี้เต็มไปด้วยสถานที่ที่ไม่ธรรมดา บางแห่งเกิดขึ้นจากความจำเป็น บางแห่งถูกสร้างขึ้นเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว และบางแห่งก็มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากเมืองทั่วไปอย่างสิ้นเชิง จากสลัมหลากสีที่แออัดที่สุดในเฮติ ไปจนถึงเกาะลอยน้ำที่สร้างจากพืชในเปรู แต่ละสถานที่สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวของมนุษย์ และวัฒนธรรมที่หลากหลายของโลก ชุมชนเหล่านี้อาจดูแปลกสำหรับคนทั่วไป แต่สำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ที่นั่น มันคือบ้านที่พวกเขาคุ้นเคย และใช้ชีวิตมาหลายชั่วอายุคน ขอบคุณที่รับชม คุณคิดว่าเมืองไหนแปลกที่สุด คอมเมนต์บอกเราหน่อย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ